พระกรุพระธาตุนาดูนเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆตั้งแต่สมัยทวาราวดีเลยนะครับมีอายุการสร้างจนถึงปัจจุบันก็เป็นพันๆปีแล้วและมีนักสะสมพระเครื่องไม่น้อยที่สนใจและสะสมเอาไว้โดยเฉพาะใครที่ชอบพระเครื่องที่มีพุทธคุณแรงและเร็ว ส่วนใครที่มีพระกรุนาดูนเก็บไว้มานานตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายหรือว่าได้รับมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้แน่ๆถึงจะถูกตีเก๊จากกลุ่มพุทธพาณิชย์มาก็เก็บไว้บูชาดีๆนะครับสายนี้โหดไม่ต่างกับสายพระหลักเท่าไหร่ใบรับรองหรือรางวัลไม่ช่วยให้พระแท้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามารับชมคลิปของ4 มีนานะครับธรรมชาติของพระกรุนาดูนในยุคทวารวดีก็คล้ายๆกับพระกรุเก่าหลายๆกรุอย่างเช่นกรุหริภุญชัยศรีวิชัยหรือว่าลพบุรีก็ตามจากธรรมชาติของพระกรุนาดูนที่4 มีนาได้ศึกษามาในยุคนั้นไม่น่าจะมีการสร้างพระเครื่องแค่เพียงครั้งเดียวหรือว่าสร้างจากที่เดียวนะครับการสร้างพระในแต่ละครั้งในยุคนั้นความเก่าของส่วนผสมเนื้อพระมวลสารแล้วก็คราบกรุก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้บ้างทำให้การเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระและมวลสารในพระแต่ละองค์ที่ผ่านอายุมามากกว่าพันปีมีธรรมชาติแตกต่างกันออกไปได้มากดังนั้นการบังคับพิมพ์บังคับเนื้อจึงเป็นไปไม่ได้ยิ่งตำหนิในพิมพ์คือเรื่องไม่มีจริงครับใครจะเช่าหาพระเก่าถ้าคนขายเอาแต่ชี้ตำหนิในพิมพ์ให้ดูหรือใส่นิทานเข้ามาแต่อธิบายธรรมชาติเนื้อพระตามอายุไม่ได้เลยเปลี่ยนร้านเถอะครับ คลิปนี้4 มีนาจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเช็คพระกรุนาดูนกันวางความเชื่อในคนลงก่อนนะครับแล้วดูการเปลี่ยนแปลงขององค์พระตามธรรมชาติตามอายุและตามความเป็นจริงกันพระกรุนาดูนแต่ละองค์มีธรรมชาติที่หลากหลายมีการเปลี่ยนแปลงที่ต่างกันหลายรูปแบบมากๆเราจะเช็คจากสิ่งที่เกิดขึ้นตามสภาพแวดล้อมจริงเช็คเนื้อดินที่ผ่านการเก็บในกรุมาในระดับพันกว่าปีขึ้นไป สิ่งเดียวที่เราจะดูได้คือธรรมชาติครับย้ำอีกทีนะครับใครที่เก็บพระกรุนาดูนที่มีที่มาที่ไปดีถ้าโดนตีเก๊มาเก็บไว้แล้วศึกษาครับฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้4 มีนาและเป็นธรรมทานให้แก่พวกเรากันเองด้วยนะครับในการช่วยกันรักษาสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างเอาไว้ครับ เราจะมาเริ่มต้นเช็คกันที่พุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์ของพระองค์นี้เป็นรูปพระพุทธ ปางนาคปรก 7 เศียร รอบเศียรขององค์พระจะมีเส้นรัศมีล้อมรอบ ประทับอยู่ในท่าสมาธิอยู่บนฐานสูง พระพักตร์มีขนาดใหญ่ หน้าอกนูนใหญ่ ด้านหลังเรียบ พื้นที่ด้านหลังในบางจุดจะเห็นลายเหมือนตารางสี่เหลี่ยม 4 มีนาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจุดนี้เกิดจากอะไร จากที่พบพระกรุนาดูนพิมพ์นาคปรกมา มีหลายพิมพ์มากๆ และก็มีหลายขนาดมากๆเหมือนกัน ต้องดูธรรมชาติได้เท่านั้นเลยครับ ถัดมาเราจะมาเช็คเนื้อพระกันนะครับ เหมือนที่4 มีนาเคยทำข้อมูลในคลิปพระกรุนาดูนไปก่อนหน้านี้แล้ว สิ่งที่เรารู้ได้จากการศึกษาก็คือ พื้นที่ในบริเวณพระธาตุนาดูนมีธรรมชาติความเป็นแร่โปแตสสูงมากๆ ทำให้กลายเป็นพื้นที่ดินเค็ม หลายๆจุดก็เคยเป็นเหมืองเกลือมาก่อน เมื่อองค์พระถูกเก็บอยู่ในกรุที่จม หรือว่าถูกฝังอยู่ในดินมาเป็นเวลานานมากๆ ธรรมชาติของสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ก็คือสิ่งเดียวที่เราจะใช้พิจารณาพระกรุนาดูนได้นะครับ พระกรุนาดูนที่อยู่ในกรุมีทั้งวางแห้ง จมกรุ ถูกความชื้นน้อยก็มีมากก็มี แห้งมากก็มี แห้งน้อยก็มีนะครับ แต่ไม่แห้งไม่ได้ครับ ธรรมชาติของพระกรุนาดูนที่อยู่ในกรุอายุเป็นพันๆปี มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นหลายรูปแบบ แต่ความเป็นพระเนื้อดินเผาอายุพันกว่าปี และลึกไปได้จนถึง 2,000 กว่าปี ลักษณะอาจจะแตกต่างกันได้ แต่ธรรมชาติยังไงก็ต้องเหมือนกันนะครับ ธรรมชาติของเนื้อพระกรุนาดูนที่เราจะเช็คกันต่อมาก็คือความกรอบครับ ธรรมชาติของเนื้อพระ โดยเฉพาะพระปีลึกๆอย่างพระกรุนาดูนจะต้องเก่าระดับ 1,000 ถึง 2,000 ปี ความสดความเหนียวของดินก็จะหมดไป หมดความเป็นกรู หรือที่เรียกว่าสภาพดินตาย เนื้อดินจะไม่เกาะยึดตัวกันแล้วนะครับทำให้เนื้อพระจะดูกรอบ และดูผุๆไม่เป็นพระเนื้อแน่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพระที่จมกรุมาหรือไม่ด้วยนะครับ ธรรมชาติของดินตายก็จะเป็นลักษณะนี้ คือต้องดูกรอบครับ พระกรุนาดูนผ่านอายุมามากกว่าพระขุนแผนบ้านกลางที่มีอายุประมาณ 400 ปี ถึง 3 หรือ 4 เท่าขึ้นไป ขนาดพระขุนแผนยังต้องแห้งและดูกรอบมากๆ พระกรุนาดูนควรจะมีธรรมชาติเป็นยังไง พี่ๆเพื่อนๆลองนึกถึงจุดนี้ดูนะครับ ถัดมาเราจะมาเช็คเรื่องความแห้งของเนื้อพระกัน ธรรมชาติของพระเก่าและหัวใจของพระเก่าทุกเนื้อก็คือความแห้ง ส่วนมากถ้าเนื้อพระกรุนาดูนดูกรอบตามธรรมชาติแล้ว ความแห้งนวลตาก็จะต้องเกิดขึ้นให้เราเห็นได้อย่างแน่นอน พระกรุนาดูนมองปุ๊บแล้วต้องแห้ง ส่องเนื้อแล้วต้องกรอบ ส่องใกล้ๆก็จะต้องเห็นความฉ่ำที่ยังเกิดขึ้น เพราะธรรมชาติยังทำงานอยู่ตลอดเวลาครับ มองโดยรวมแล้วก็ต้องดูนวลตา ธรรมชาติหลากหลายแบบนี้ พระปลอมทำไม่ได้นะครับ และถ้าเนื้อพระเรียบตึง ธรรมชาติไม่ซับซ้อนในระดับพันปี ก็มักจะมาพร้อมกับนิทาน กล่องติดโบ หรือไม่ก็ต้องใช้ใบรับรอง จริงๆแล้วสิ่งเดียวที่จะรับรองความเป็นพระแท้ได้ ก็คือองค์พระและธรรมชาติที่ถูกต้องและเก่าถึงยุคเท่านั้นครับ จุดถัดมาที่เราจะใช้เช็คเนื้อพระกรุนาดูนนะครับ ก็คือความเหี่ยวของเนื้อพระ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นจากความเป็นเนื้อดินหมดสภาพ จากความแห้งที่เกิดขึ้น เนื้อพระก็จะต้องมีความเหี่ยวและกร่อนได้ตามอายุ 4 มีนาได้เช็คพระกรุนาดูนราคาแพงๆหลายๆบ้านมานะครับ เจอเนื้อตึงๆกันเยอะ พระเครื่องราคาแพงๆที่เขาเล่นกันเนื้อตึงได้ครับ แต่พระแท้ถึงอายุเนื้อตึงไม่ได้เด็ดขาด อีกจุดหนึ่งที่ต้องดูให้ออกก็คือความขรุขระกับความเหี่ยวของเนื้อพระจะเป็นคนละลักษณะกันนะครับ ถ้าเนื้อพระขรุขระในส่วนพื้นผิวตรงที่เนื้อขรุขระก็ยังต้องมีความเหี่ยวเป็นลอนคลื่นให้เห็น จะแค่ขรุขระอย่างเดียวไม่ได้ครับ ธรรมชาติเนื้อพระกรุพระธาตุนาดูนจะต้องมีความซับซ้อน พี่ๆเพื่อนๆที่ส่องพระกรุนาดูนกันอยู่ตอนนี้ ดูเนื้อพระเป็นจุดๆได้เลยครับ เนื้อพระในจุดเล็กๆจุดใดจุดหนึ่งก็จะต้องมีธรรมชาติที่เกิดขึ้นซับซ้อนและทับซ้อนกัน และต้องมีความหลากหลายมากๆที่เกิดขึ้นอยู่บนผิวขององค์พระ พี่ๆเพื่อนๆลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นในจุดเล็กๆนี้นะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ว่าเห็นอะไรบ้าง เห็นแล้วอย่าลืมจำธรรมชาติแบบนี้ เวลาเลือกหาพระกรุนาดูนกันด้วยนะครับ เรามาเช็คมวลสารในพระองค์นี้กันต่อนะครับ ธรรมชาติของพระเครื่องโดยเฉพาะพระกรุยุคเก่าๆแทบทั้งหมด มวลสารมงคลต่างๆเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูด้วย มวลสารในพระเก่าก็ต้องมีความเก่าเหมือนเนื้อพระ จะเรียบตึงหรือดูสดใหม่ไม่ได้เด็ดขาด มวลสารที่พบในพระกรุนาดูนองค์นี้ส่วนมาก ก็จะมีเม็ดขาวหรือว่าหินทรายแม่น้ำที่เป็นแร่ในกลุ่มของซิลิก้า มีเม็ดดำ เม็ดแดง ที่จะมีลักษณะคล้ายอิฐสีนะครับ รวมถึงแร่เหล็กไหลที่อยู่ในเนื้อพระปนกับผลึกเกลือสีต่างๆ และถูกคลุมผิวเอาไว้ด้วยคราบกรุและคราบความเก่าครับ จุดถัดมาเราจะมาเช็คเรื่องผลึกสีกันนะครับ ผลึกเกลือหรือว่ากรดเกลือ เป็นเม็ดสีที่เรามักจะเห็นกันอยู่บนองค์พระกรุนาดูน ซึ่งค่อนข้างถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้เราแทบจะไม่เคยเห็นในพระกรุอื่นๆ ซึ่งผลึกสีลักษณะนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีในพระกรุนาดูนทุกองค์นะครับ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทั้งเนื้อพระและสภาพการถูกเก็บอยู่ในกรุที่จะมีผลทำให้เกิดผลึกขึ้นมาจากด้านในองค์พระได้ครับ เหมือนอะลาโกไนท์ที่ขึ้นในพระสมเด็จ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูธรรมชาติความเก่าของเนื้อพระเป็นหลัก ถ้าเป็นพระกรุนาดูนที่มีผลึกเกลือ พื้นฐานเราจะต้องดูการเกิดขึ้นจากด้านใน ปูดออกมาจากข้างในนะครับแล้วขึ้นมาอยู่บนผิวขององค์พระมีเล็กใหญ่ใหม่เก่าเข้มอ่อนไม่ใช่การฝังหรือผสมลงไปในเนื้อพระแล้วนำไปเผาผลึกจะมีธรรมชาติมีสีและมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนผลึกสีเป็นจุดที่ดูยากกว่าการดูธรรมชาติความเก่าของเนื้อพระทั้งความแห้งกรอบความฉ่ำและความนวลของเนื้อพระเพราะผลึกจะมีรูปแบบในการเกิดขึ้นไม่แน่นอนอย่าแค่เห็นว่ามีเม็ดแก้วเผาติดอยู่ที่เนื้อหรือก้อนสีฝังเอาไว้แล้วจะแท้เสมอไปนะครับไว้4 มีนาจะมาลงรายละเอียดลึกๆเรื่องผลึกหรือว่ากรดเกลือในคลิปต่อๆไปกันครับ และจุดสุดท้ายที่เราจะมาเช็คกันในพระองค์นี้ก็คือคราบกรุครับคราบกรุเป็นสิ่งที่ทำให้พระกรุเก่าๆดูนวลตาต้องไม่ใช่การโปะคราบฝุ่นผสมกาวดูแข็งๆในเนื้อนะครับหรือไม่ใช่การใช้คราบเทียนโปะไว้เป็นชั้นๆคราบกรุและสิ่งที่อยู่กับคราบกรุก็จะต้องมีความเก่ามีความทับซ้อนและซับซ้อนกันมีความหลากหลายเกิดขึ้นมากมายซึ่งพระปลอมเราจะไม่เห็นความหลากหลายในลักษณะนี้ที่มีอายุพันกว่าปีเกิดขึ้นครับ สิ่งที่สำคัญในการพิจารณาพระกรุพระธาตุนาดูนแท้เนื้อจะต้องกรอบเป็นดินหมดสภาพเนื้อพระต้องแห้งและเหี่ยวเป็นลอนคลื่นทั่วองค์พระมองแล้วต้องแห้งส่องแล้วต้องเห็นความฉ่ำดูโดยรวมแล้วต้องนวลตาธรรมชาติในทุกๆจุดจะต้องมีความซับซ้อนและทับซ้อนกันในระดับเกินพันปีขึ้นไปเท่านั้นที่ทำปลอมยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ความรู้เป็นธรรมทานช่วยกันสร้างสังคมพระเครื่องดีๆและช่วยกันรักษาพระแท้ให้คนรุ่นต่อๆไปได้มีศึกษากันนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีพระเครื่ององค์ครูมีพระกรุนาดูนแท้ๆเอาไว้อาราธนาใช้กันโอกาสพบพระแท้เป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าไม่มีความรู้เราก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆไปได้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณมากๆจริงๆ พระแท้ อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ